ถ้าคำแนะนำตอนนี้ก็คือถ้าอยู่ในตลาดหุ้นไทยตายแน่ครับ ตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับมันลงได้ไม่มีที่สิ้นสุด ไอ้ตัวที่ร้ายสุดเนี่ยคุณดูดีๆนะครับคือตัวที่เป็นรัฐวิสาหกิจและ corner อยู่โดยกระทรวงการคลังถือหุ้นอยู่เยอะๆตอนนี้มันเริ่มแผลแตก พี่ยกตัวอย่าง AOT แล้วกันกระทรวงการคลังถืออยู่ 70% อีก 30% ใครถือพาบาทเดียว ขึ้นไป 8-90 แล้วตอนนี้ลงมาเรื่อยๆ 30% เนี่ยต้นทุนแค่3บาทลากขึ้นไป90แล้วกำลังขายลงมาเรื่อยๆสิ่งหนึ่งที่ AOT ไม่เคยสะท้อนมาเลยก็คือ PE ไม่เคยลงแม้นักท่องเที่ยวจะสูงสุด PE ก็อยู่สูงลิบลับเพราะฉะนั้น AOT เป็นหุ้นเนี่ยโคตร corner เลยอันนี้มันระดับชาติเลยอันนี้คือมันสะท้อนถึงคุณภาพของตลาดหุ้นไทยว่ายังเหมือนเดิม
Follow the money.
ถ้าคำแนะนำตอนนี้ก็คือถ้าอยู่ในตลาดหุ้นไทยตายแน่ครับ คือตายแน่ๆนะครับ ตลาดหุ้นไทย สูงกว่า valuation มาก นะครับ คือไม่อยากวิเคราะห์เราก็ไม่อยากพูดถึง นะครับ แต่อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนแก้ไขพอร์ตการลงทุนของตัวเอง นะครับต่อไปหาคลิปฟังก็ได้แต่วันนี้จะลงรายละเอียดไปว่า
<chuckles>
แล้วทำอะไรแล้วลงทุนในหุ้นอะไร ถ้าอยากจะรอด
ค่ะ
เอาแบบเนี้ยเอาไปเลยนะครับ คนที่ตามเราไปต่างประเทศนะน่าจะมีฟังอยู่ในนี้เมื่อ2ปีที่แล้ว ใครที่รอดแล้วจากตลาดหุ้นไทยนะฮะ บอกด้วยว่าไปปีไหนแล้วตอนนี้
ค่ะ
กำไรหรือยังแล้วก่อนไปขาดทุนเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ช่วยพิมพ์มาหน่อย
ช่วยแชร์ข้อมูลมาให้อาจารย์
ช่วยพิมพ์ข้อมูลมาหน่อยนะครับใครที่ไปแล้วกำไรแล้ว
ค่ะ
พิมพ์9ครับ
ค่ะ
2ปี NVIDIA ตัวเดียวนี่ก็รอดแล้วนะ
ไปต่างประเทศมาแล้วกำไรมาแล้ว
แต่พิมพ์ 9
9ค่ะ
ใช่ครับพิมพ์9นะครับ แล้วหุ้นที่แนะนำแต่ละตัวไปเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ได้ไหม คุณอะไรครับคุณมิติคุณพิมพ์9แสดงว่าคุณไปแล้วรอดนะอันนี้เพื่อที่จะ
คุณมิติ
จูงใจนะถ้าคุณมิติจะเล่าให้ฟังก็ได้นะครับว่า
ค่ะ
คุณฟังตอนไหนแล้วคุณไปยังไงแล้วคุณตามไปเล่นหุ้นอะไรแล้ววันนี้คุณมีความสามารถที่จะหาหุ้นเองได้แล้วแล้วแต่ละตัวมันก็ไม่เหมือนหุ้นไทยเลยมันไม่ได้หลอกนะฮะ
ค่ะ
หรือว่าตามอาจารย์ไปอ่ะตามไปแล้วใครได้หุ้น
ค่ะ มีคุณท็อป
โรงพยาบาลออนไลน์ไปบ้างครับโรงพยาบาลออนไลน์
ท็อป ก็เข้ามาบอกว่าพิมพ์9เหมือนกันนะคะเมื่อสักครู่อาจารย์นิพนธ์ถามว่าใคร ได้หุ้นเป็นหุ้นอะไรนะคะอาจารย์คะ
ก็ไม่ฮะถามว่าใครตามไปแล้วไปซื้อหุ้นในอเมริกาแล้วแก้ไขพอร์ตที่ตุดในเมืองไทยได้แล้วพิมพ์9
ได้ค่ะ อันนี้พิมพ์เข้ามา3ท่านแล้วนะคะคุณอา
นะครับ คือไม่ถือว่าแก้พอร์ตได้ด้วยหรือไปแล้วแต่ยังไม่ได้ก็ได้ถ้ายังไม่ได้พิมพ์8ก็ได้นะไม่ถือว่าไปแล้ว
WP ท่านนี้บอกว่าได้
แล้ว
9 เทคจีน
เราได้แก้ไขพอร์ตได้บางส่วนแล้วนะครับ
4ตัว ค่ะ
นะครับเราแนะนำเนี่ยจะมีอเมริกาเป็นหลักนะฮะอเมริกา 50% นะครับอยู่จีนประมาณ 20% นะครับ
โอ้ตอนนี้9 มาเพียบเลย
จีนก็จะมี 4ตัว
ค่ะ อาจารย์คะแต่ว่าคือเผื่อว่านักลงทุนท่านอื่นนะคะที่อาจจะยังไม่ได้ตามอาจารย์นะคะอาจารย์ให้ความรู้แล้วก็ช่วยสรุปหน่อยได้หรือเปล่าคะว่า
อันที่หนึ่งก่อนว่าต้องเชื่อก่อนว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับมันลงได้ไม่มีที่สิ้นสุดเพราะมันไม่มีพื้นฐาน
ทำไม นั่นแหละค่ะจุดนั้น จุดนั้นมันเป็นเพราะอะไรคะคือถ้ามองจากทั้งกราฟด้วยแล้วก็ Fundamental ด้วยทำไมอาจารย์ถึงเชื่ออย่างนั้นแล้วก็แนะนำให้
คืออยากพูดไปให้ถึงว่าตลาดหุ้นไทยมันเป็น
ลงทุนต่างประเทศ
corner ในระดับใหญ่เหมือนที่อาจารย์นิเวศพูดแล้วตอนนี้พอเงินไหลออกอ่ะมันเอาไม่อยู่
ค่ะ
ตัวที่มันโชว์เรามาก็คือ AOT เห็นไหมครับมันเริ่มมาอธิบายให้เราฟังว่าทำไมมันลงแต่ใครฟังอาจารย์มาก็ขายมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วเขาคนก็มาเชียร์ซื้อหุ้น ของไทยที่ดีนะครับ CPO อะไร CPX อะไรก็แล้วแต่แล้วเป็นไงฮะก็ลงมาทั้งหมด ครับ ไอ้ตัวที่ร้ายสุดเนี่ยคุณดูดีๆนะครับคือตัวที่ เป็นรัฐวิสาหกิจ และ corner อยู่โดยกระทรวงการคลังถือหุ้นอยู่เยอะๆตอนนี้มันเริ่มแผลแตก นะครับ แล้วมันสะท้อนยังไงพี่เล่าให้ฟังนะฮะ พี่ยกตัวอย่าง AOT แล้วกันกระทรวงการคลังถืออยู่ 70% อีก 30% ใครถือ นะครับ เข้าตลาดเนี่ย แล้วก็สปิดผ่าเพราะฉะนั้นก็คือ ผ่าบาทเดียว ขึ้นไป 8-90 แล้วตอนนี้ลงมาเรื่อยๆสิ่งหนึ่งที่ AOT ไม่เคยสะท้อนมาเลยก็คือ PE ไม่เคยลง แม้นักท่องเที่ยวจะสูงสุด PE ก็อยู่สูงลิบลับ ติดเพดาน และ AOT ก็เป็นตัวหนึ่งที่ เป็นตัวที่ทำให้เซ็ตเนี่ยไม่ลงค้างฟ้าอยู่ เกิดอะไรขึ้น นะครับ 30% เนี่ย สมมติเป็นราคาจองนะต้นทุนก็คือ3บาท เพราะนั้นเขาจะขายได้ทุกราคาครับ 30% ที่เขาถืออยู่ นะครับ มันจึงขายลงมาเรื่อยๆแม้วันนี้ AOT นะครับ PE ก็ยังสูงกว่า สนามบินเวียดนามนะฮะ ที่มีสนามบิน22แห่งนะฮะมีรายได้มากกว่าเพราะฉะนั้น AOT เป็นหุ้นเนี่ยโคตร corner เลย ใครได้ครับ 30% เนี่ยต้นทุนแค่3บาทลากขึ้นไป90แล้วกำลังขายลงมาเรื่อยๆ อันนี้มันระดับชาติเลย ไม่รู้ว่าใครได้แต่คนที่ติดคืออะไรครับ ไปดูไหม อยากดูไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น ต่อจากนี้
อาจารย์ช่วยแชร์ให้ดูหน่อยได้ไหม
กับประกันสังคม ไม่ต้องทำอะไรมากไปดูว่าใครถือหุ้น AOT อยู่ นะครับ แล้วได้มาราคาไหน แค่นั้นเองที่เราไม่รู้นะครับAOT นะครับ ดู AOT ดูรายชื่อผู้ถือหุ้น นะครับ
อันนี้ดูใน set.or.th เลยนะคะ
ได้เลย นะครับ สำนักการประกันสังคม196 ล้านหุ้นเราไม่รู้ว่าต้นทุนเท่าไหร่ กองทุนวายุภักษ์หนึ่ง เงินของชาติเหมือนกัน นะครับ ชุมชนสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทย
อืม
ถ้าต้นทุน70ล่ะต้นทุน90ล่ะ สหกรณ์ออมทรัพย์การไฟฟ้าแห่งประเทศไทย สหกรณ์ออมทรัพย์ไฟฟ้าผลิตแห่งประเทศไทย เกิดอะไรขึ้น กับพวกนี้ นะครับ เพราะการขึ้นของ AOT อ่ะไม่ต่างกับ DV8 ที่ปั่นอยู่ตอนนี้ DV8 เป็นการฝากถึงตลาดหลักทรัพย์ด้วยกลต.ด้วยว่าปั่นแน่นอน นะครับการจับหุ้น DV8 คนปั่นไม่ผิดฮะ แต่ที่ผิดคือคนที่ดูแลแล้วไม่จับ เพราะแน่นอนปั่นแน่นอนนะครับกล้าพูดเลยว่าหุ้นปั่นมาฟ้องก็ได้ เป็นไปไม่ได้ครับหุ้นราคา40ตังค์จะขึ้นไป 7-8 บาทโดยที่บอกว่าไม่มีอะไร ไม่มีอะไรถึงมี มันก็มีสิ มันก็ไม่มีอะไรที่วิเศษขนาดนั้นที่ใครจะเอาเงิน นะครับมาซื้อหุ้น 7,000 ล้านจากหุ้นตัวเนี้ย นะครับ บุ๊กแค่700ตัวนี้ value 7,000 นะวันนี้ก็เหลือ 5,000 แล้วมั้งนะฮะ อันนี้คือมันสะท้อนถึง คุณภาพของตลาดหุ้นไทยว่ายังเหมือนเดิมนะฮะเพราะอะไรครับก็นี่ไง AOT มึงยังทำเลยตัวอื่นก็ทำได้พี่ไม่เคยโทษคนปั่นหุ้น พี่เชียร์ให้ปั่นด้วยเพราะถ้าภาพใหญ่ยังเป็นแบบนี้อยู่ คืออยากรู้ว่า AOT จะลงถึงไหน แล้วจะชี้แจงยังไงแล้วจะมีลูกเล่นอะไรอีก นะครับ สิ่งหนึ่ง AOT นะครับทำได้ทุกอย่างยกเว้นกำไร ที่ทำไม่ได้ฮะ ที่ทำไม่ได้ นะครับ นี่คือพอพูดถึง AOT ตัวเดียวมันสะท้อนถึงหุ้นของตลาดหุ้นไทยเกือบทั้งหมดฮะ ว่าทำไมมันถึงมีการ corner หุ้นขึ้นไป แล้วก็เอาไปขายบางตัว90ลงมาเหลือ7บาท8บาทไม่ว่าจะเป็น EA กลุ่ม J มาร์ทอะไรทั้งหลายอย่างเขาไม่ได้ปั่นนะครับเขาคิดว่า มึงยังทำได้กูก็ทำบ้างไง นะครับ ถ้าใครเสียหายครับ รายย่อยผู้ฝากเงินอันนี้พี่ไม่ได้พูดถึงเจ้าของเจมาหรืออะไรว่าเขาปั่นหุ้นนะครับ นี่ไง sentiment แบบนี้ของการลงทุนในประเทศไทยแบบนี้ มันทำให้ เกิดปัญหาเราไปเปรียบเทียบนะครับ หุ้นตัวนี้ปั่นไหม นาวิต้า นะครับ เหมือนกันอยู่ดีๆก็ volume เข้าแล้วก็ขึ้นมานะครับ ขึ้นจาก2 บาท เหรียญกว่าๆขึ้นมา8 เหรียญก็ขึ้นมา8 เท่า ถือว่าขึ้นเยอะพอสมควร ปั่นไหม นะครับ ปั่นแปลว่าวิเคราะห์ไม่ได้เลยไม่มีข้อมูลอะไรจากวิเคราะห์เลยว่าหุ้นตัวนี้ขึ้นมาได้เพราะอะไร นะครับ เราไม่รู้อะแต่ถ้าเราวิเคราะห์ได้เมื่อไหร่แสดงว่าไม่ได้ปั่น
Follow the money.